สวัสดีครับพี่น้อง พ้อกันอีกคือเก่าเนาะครับมื้อนี้ ตรงวันที่ยี่สิบสี่ พฤษภาคมสองพันห้าร้อย หกสิบสี่นะครับ เหมือนเดิมนะครับ ผมจะพามา นับจำนวนลูกกบนะครับ ว่าลงในแต่ละกระชังนี่ผมจะลงกระชังนี่ นี่นะครับ นี่ผมจะลงกระชังละ ห้าพันตัวนะครับ วิธีการนับนับจังไดนะครับ นับว่ายากครับพี่น้องนี่ ผมนับไปแล้วนะครับกิโลหนึ่งนี่มันมี หนึ่งกิโลนี่มันจะมีอยู่ไอ้ ห้าร้อยสามสิบตัวโดยประมาณ อันนี้นี่มันสิใหญ่กว่าหัวอีกนี่ตัวนี้ชุดนี้ ผมเลยให้กาว่าห้าร้อยตัวโดยประมาณนะครับ นี่ ผมมีใส่สิบโลนะครับ ผมมีสั่งเบิ่งว่าจะโลกระมังนี่มันสองโล สองโลครึ่งนะครับกระมัง บวกเข้าสองโลครึ่งนะครับแต่เบิ้งเห็นบ่อันนี้ เห็นสเกลนะครับเห็นนั่นมันบ่ จะเบิ้งเสียจากโลนะครับนี่ เบิ้งตัวนี้เสียจากโลนะครับผมตักไว้ เจ็ด ลบสองเหลือห้านั่นได้หาโลแล้วพี่น้องนี่ หาโลแล้วพี่น้องเด้อนี่นี่นี่ กบลงกันมานี่ เดี๋ยวจะไปไปเบิ้งหมองวิธีเอาลงนะครับ เอาลงเลยพี่น้องมัน เทลงเลยเทอย่างไรวิธีเท ปั๊บเลย ว่างปั๊บเห็นป่ะพี่น้อง มืนซะเนาะ ปั๊บ เทจ้า นี่ เรียบร้อยนะครับวันนี้หาโลนี่ หาหายี่ห้าสองพันห้าร้อยตัวนะครับ ลงไปแล้วสองพันห้าร้อยตัวเสียมาทางอีกเบิ้งพี่น้อง เห็นกันละมั้งที่สองว่าพี่น้องบัดนี้ ที่มาสั่งอีกที่เก่าเดี๋ยวตะเกียวใกล้ๆกัน เบิ่งเด้อพี่น้อง ปั๊บนั่นจักตัวนี่ เก้าโล เก้าโลลบออก ต้องหันไปหาโลแล้วมั้งตักออกต้องจมออก มันเดียวอยู่เจ็ด นะครับ เดี๋ยวตักโอ้ย ออกจะน้อยค่อยๆนะครับ แห้งไม่ได้ตาย เอาเหลือจะเจ็ดโลครึ่งหรือแปดโลก็ได้ มันเฉลี่ยด้วยกัน เอาซ้ำนี่แหละพี่น้อง ตักออก แปดโลพอดี แปดลบ สองเหลืออยู่หก เอาอีกเอาอีกโลนึงถึงเหลือหา หาหายิ้มหาเนาะพี่น้อง เดี๋ยวตายเห็ดดูไรมันที่ตาย ปั๊บเอาซ้ำนี่ละเจ็ดขีดกลัวๆนี่ละเกือบแปด นะครับตัดกันตายเลยนี่ วันนี้ไปลงวันนี้ไปเบิ้ง หมองเก้านะครับลงหมองเก้าปั๊บเลย แต่เบิ้งเดี๋ยวลงเด้อพี่น้อง อันที่แรกลงสองพันห้าแล้วมันบ่ละห้าโล วันนี้ก็ลงอีกสองพันห้าก็เป็นห้าพันก็จบนะครับถ้าเบิ้งพี่น้อง เรียบร้อยพี่น้องหาพันไปเรียบร้อยแล้ว กระชังหนึ่งนะครับ หนึ่งกระชังห้าร้อยตัวนะครับวัวห้าพันตัว พี่น้องแต่ผมค่ายมือใกล้ๆไป นี่คือกบ กบน้อยนะครับห้าพันตัว บ่หลายเด้อพี่น้องเบิ่งแท้ๆ ถ้าโดนๆไปหลายเด้อบัดนี้ นั่นเห็นว่าตายก็มีทับนั่นก็ตายตายเลยพี่น้องทับกันตาย เบิ่งใกล้ๆพี่น้องมุมตาย มันเป็นทับกันโอ้ยบ่แม่นตัวนี้มันตายแล้วเก่า ตายเก่าพี่น้องบ่เป็นทับกันตายตายตั้งแต่ในในในนั่นล่ะ อันนี้มันตายเก่าเด้อพี่น้องบ่ได้มันทับกันตายเด้อนี่ตายเก่าตายเก่า เห็นบ่พี่น้องตายตั้งแต่อยู่ในบ่อแล้วนะครับมันกัดกันแน่ จมน้ำแน่นะครับนี่ เห็นบ่พี่น้องหมูมันตาย บริเวณนี้มีห้าพันในกระชังนี่สรุปแล้วมีหาชั้นไป ห้าพันตัวนะครับ เอาวิธีการนับลูกกบไปเฮ็ดจังไดในกระชังนะครับ นับคร่าวๆนะครับจบตามนี้เด้อพี่น้องเด้อ อย่าลืมกด ซับสไครบ์กดไลค์กดแชร์เพิ่นว่า สวัสดีครับ